ล้านกันเนี้ยนะเรื่องพอไปต้องบอก มัว ไม่นี่บอก
เออถ้าจำหมายเลขโทรศัพท์ได้ผมจะ ประสานติดต่อเขาให้เดี๋ยวลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนนะ
เผื่อเขามาแจ้งความ
เผื่อเขามาแจ้งความจะได้คืนให้เขา
ขี่รถวนหาหาไม่เจอเขาเลี้ยวเข้าซอยตรง
ไกลแล้ว มองไม่ชัด มองตามไม่ทัน
โอเค
ตรงแยกไฟแดงโพแดง
ขอบใจมากเนาะเป็นพลเมืองดีเอาเงินมาให้เขานะครับ เดี๋ยวสารวัตรลงบันทึกไว้ให้เป็นหลักฐานตรงนี้ก่อนแล้วพยายามติดต่อเจ้าของนะ
ครับผม
เก็บได้ประมาณเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้านะ อ่าไม่ทราบชื่อนะครับ ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรเอ่ย ฮอนด้าเวฟไหมหรือว่าอะไร
นี่ว่าตามเสร็จแล้วก็ขี่รถตามไปตามไม่ทัน
ไม่ไม่ตอนตอนที่เขาหล่นเราขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยไหมหรือว่ายังไง
มีพี่คนเขาขี่มอรถกระบะตามไปแต่ตามไม่ทัน
ใช่แล้วเราก็ขี่รถ
มีผู้ชายกับผู้หญิงนะถนนอะไรที่เงินหล่น ถนนสายนี้อ่ะหน้าเซ็งตึงอ่ะ
น่าจะเป็น
แยกแยกไปทางโรงแรมเจดีอะค่ะ
สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะ
เอ้า ตรงว่า เนี่ยหัวเราะนี่คือหมาย
เก้าเก้าแปดนะ
ทุกนะ
มาอยู่หาดใหญ่นานแล้วยังนะ
ทุกอะไรบ้าง
อ๋อ ดูโฮมนะ
ขับรถอยู่ กำลังจะไปซื้อของครับผม
อ๋อน้องขับรถตามหลังเลยนะ
ครับผม
ก็เห็นก็เงินร่วงออกมา
ใช่ค่ะ
ก็
ตอบแต่เรียกเขาแล้ว
บีบแต่เตือนกันหมดแต่ว่าเขาไม่หันมา
อ๋อบีบแต่ไล่แล้วแต่เขาไม่หันมาแต่ของเขาเองนี่เป็นรถอะไรนะ
เวฟอะ
เป็นรถเวฟเขาขับขี่มากี่คนครับ
สองคนครับ
เขาเขาก็สองคนนะผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ตอบแต่เรียกแล้วเขาไม่หันมา
ผู้หญิงน่าจะมีอายุสักหน่อย
น่าจะหล่นจากกระเป๋า
เหตุเกิดประมาณกี่โมงแน่นะ
เก้าโมง
เก้าโมงนะโอเคครับ ขอบัตรประชาชนน้องหน่อยครับ
อันนี้น้องเจอที่ไหนอะไรยังไงนะลองเล่าหน่อยครับ
อ่าตรงแยกไฟแดงเชียงตึงครับ
ครับ
ครับผม
เจอประมาณกี่โมงครับ
เก้าโมงครับผม
อืมแล้วคิดยังไงถึงได้เอาเงินมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
ก็สงสารเขาค่ะเผื่อเขา
ลำบากครับผม
เผื่อเขามีความจำเป็นต้องใช้เงิน
ไม่คิดจะเอาอยู่แล้ว
ก็ดีนะในยุคนี้ชั่วโมงนี้เนาะ
ครับผม ไล่เขาตามแล้วเมื่อกี้ไล่วนสองรอบไม่ทันรู้ไปไหนหาไม่เจอเลย ครับผม
ขับขี่รถจักรยานยนต์สองคนเป็นผู้ชาย
นะขอขอโชว์โชว์บันทึกหน่อย นี่อันนี้เอกสารนะ
ครับผม
ที่ได้เอาเงินมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แล้วน้องคิดยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าเขาเดือดร้อนกว่าเรา
ครับ
บางทีก็ ไม่อยากได้เงินของเขา
ครับ
เราก็ไม่ได้มีหรอกแต่ บางทีเขาเดือดร้อน
ครับ
เงินแค่นั้นก็ไม่จำเป็นก็ต้องเอากัน
เราอยากจะคืนเงินตรงนี้ให้กับเขาดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนที่เจออ่าขับรถไปเจอเงินแล้วคือเห็นเห็น เห็นว่าเป็นรถข้างหน้าทำตกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมมันร่วงมาจากกระน่าจะกระเป๋าสะพายครับแล้วมัน โปรยโปรยโรยมันอะไรเนี่ย
โอ้เอาโปรยออกมาเรื่อยๆเลย
ครับผม
แล้วพอน้องเก็บได้ก็ขับไล่ตามไป
ใช่ ตอนแรกก็มีคนขับไปก่อนหนึ่งคันตามไปบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมขี่ตามหลังไปแล้วก็วน หารอบสองรอบไม่เจอ แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็มาแจ้งความ
จะฝากบอกเพราะว่าไงถ้าว่าถ้าคนไหนรู้ว่า เงินหายหรือว่าอะไรให้มาติดต่อที่ยังไงที่
ถ้า เห็นใครก็ดูก็อยู่ติดต่อที่โรงพักก็ได้ครับผม
โรงพักไหนครับ
หาดใหญ่ครับผม